ไปที่จังหวัดบึงกาฬครับเตรียมรับภัยหนาวเหล่ากาชาดแจกผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ยากไร้และก็ผู้ด้อยโอกาสคุณผู้ชมครับ เมื่อ วันที่ 16 พฤศจิกายนเมื่อวานนี้นะครับเวลา 9:30 น.ที่ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬครับนายสนิทขาวสะอาดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและก็นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬพร้อมคณะกรรมการเหล่ากาชาดมอบผ้าห่มกันหนาวตามโครงการเหล่ากาชาดร่วมต้านภัยหนาวช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดบึงกาฬจำนวน 2,320 ผืนให้กับนายอำเภอทุกอำเภอเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้พิการผู้ประสบปัญหาภัยสังคมและขาดแคลนทุนทรัพย์ในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬทั้ง 8 อำเภอเพื่อใช้ป้องกันภัยหนาวคุณผู้ชมครับนายสนิทขาวสะอาดครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวว่าในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเริ่มมีอากาศหนาวเย็นเพื่อเป็นการป้องกันภัยหนาวที่กำลังจะรุนแรงมากขึ้นจึงให้เหล่ากาชาดจังหวัดนะฮะจัดหาผ้าห่มให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยกำชับนายอำเภอทุกพื้นที่ทุกอำเภอเรื่องการดูแลช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนต้องทำงานในเชิงรุกลงไปในพื้นที่ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนในระดับหมู่บ้านชุมชนต้องดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในฐานะพ่อบ้านพ่อเมืองสร้างเครือข่ายในพื้นที่กระจายไปยังกลุ่มต่างๆเพื่อสร้างการรับรู้ข่าวสารใช้สื่อในพื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับเช่นหอกระจายข่าวในหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอสมก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านนะครับอาสาสมัครพัฒนาสังคมลงพื้นที่สร้างการรับรู้แก่พี่น้องประชาชนให้ดูแลสุขภาพของเจ้าของโดยเฉพาะในขณะนี้ครับเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวต้องสวมเสื้อผ้านะครับเครื่องนุ่งห่มหนาๆไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับหากจำเป็นต้องก่อไฟฝิงหนาวต้องดูแลไม่ให้เกิดอัคคีภัยนะครับ ท่านยังแนะนำเพิ่มเติมบอกว่าให้นายอำเภอทุกอำเภอครับไปดำเนินการแจกจ่ายผ้าห่มให้แล้วเสร็จภายในเดือนนี้นั่นคือขีดเส้นใต้เดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะฮะโดยจัดลำดับได้แก่ผู้ยากจนด้อยโอกาสผู้สูงอายุเด็กนักเรียนพระสงฆ์สามเณรและประชาชนผู้เดือดร้อนหากบ่เพียงพอให้แจ้งมาที่ผู้ว่าโดยตรงนะฮะย้ำหากไม่เพียงพอแจ้งมาที่ผู้ว่าโดยตรงจะได้จัดผ้าห่มเพิ่มเติมให้อีกและพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับเข้าไปขอความช่วยเหลือได้ที่กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอทุกแห่งท่านบอกว่าขอย้ำและก็ย้ำเลยนะครับหนาวนี้ต้องมีผ้าห่มครับ
ครับหนาวอย่างนี้ต้องมีผ้าห่ม
ครับ
ต้องมีกันหนาวครับ
นี่นะฮะพี่ออสเห็นไหมครับจังหวัดบึงกาฬเอาจริงเอาจังเรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับนายสฤษดิ์ขาวสะอาดนะครับย้ำนะครับว่าการแจกผ้าห่มนี่คุณผู้ชมครับจะต้อง
ครับผม
ทั่วถึง
ทั่วถึง
นะครับไม่ทั่วถึงอย่าแจกถ้าไม่พอขอมา
ขอมา
นะฮะขอมาให้พร้อมเพราะฉะนั้นท่านแนะนำอีกเพิ่มเติมนะครับกรณีที่หน่วยงานเอกชน
ให้เพิ่มอีก ครับผม ครับ
หรือว่าห้างร้านบริษัทอะไรต่างๆที่อยากแจกในส่วนตัวนะครับ
ครับผม
ให้ แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
นายอำเภอก่อน
ครับผม
เพื่อที่จะได้เป็นรูปแบบเดียวกัน
ครับ
นะฮะบางท่านแจกไม่ทั่วถึงมันมีปัญหานะครับท่านจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนให้ เข้าถึงจริงๆนะครับขอบคุณท่านด้วยนะครับ
ครับผม
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085 647 1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้